สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่น้องที่รักทุกคนนะคะ เจียวไข่กับพี่น้อง วันนี้เจียวไข่นะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกินเพื่อนๆ ก็เลยเจียวไข่ค่ะ มาเพื่อนๆมาเจียวไข่ด้วยกันนะคะแซ่บๆด้วยกันค่ะ เจียวไข่แซ่บๆนะคะเพื่อนๆ ใส่หอมแดงค่ะ ไข่ใส่หอมแดงแซ่บๆค่ะเพื่อนๆ น่ากินไหมคะ น่ากินมากเพื่อนๆ ต้องอังไฟอ่อนๆนะคะ ใส่หอมแดงหอมมาก ไฟแรงไม่ได้มันสุกแต่ข้างในนะคะไอ้ข้างนอกนะเพื่อนๆ เราต้องค่อยๆอัง ถึงจะหอม ข้างในก็สุกข้างนอกก็พอดีค่ะ นี่เห็นไหมคะ ค่อยๆค่ะเพื่อนๆ หอมมากค่ะเพื่อนๆ ต้องเอา ตะหลิวกดแบบนี้เพื่อนๆ ถ้าไข่มันยังเด้งออกมาเป็นน้ำแสดงว่าไข่ยังไม่สุกค่ะ แต่ถ้าไข่ไม่เด้งก็แสดงว่าไข่สุกค่ะ หอมมากอร่อยค่ะ